อีกสององค์ครับ รวมแล้วเจ็ดองค์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเจ็ดองค์สื่อถึงโพชฌงค์เจ็ดสุขภาพอย่างกราบพระครั้งแรกเห็นสามองค์ใช่ไหมครับจริงแล้วมีเจ็ดองค์ตรงกลางพระประธานด้านหน้าสององค์ขวามือของท่านจะมีสององค์เนี่ย มีครุฑจับนาคนะครับ ครุฑยุดนาคเป็นสัญลักษณ์พระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยโบราณ นะครับสมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านทรงเปลี่ยนครุฑยุดนาคมาเป็นครุฑพ่าที่เราเห็นในปัจจุบันแต่ความหมายก็คือพระมหากษัตริย์แถวล่างไม่ใช่ครุฑนะครับเป็นสิงห์ครับ สีหสุบรรณตัวเป็นครุฑหน้าเป็นสิงห์หางเป็นหงส์เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งในหิมพานต์ครุฑนาคจับนาคเหมือนกันนะครับประวัติกรุงศรีอยุธยาบันทึกไว้เลยว่ามีเพียงวัดกษัตราวัดเดียวนะครับเมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อนนะครับที่พระประธานตั้งอยู่บนพระแท่นสิงหา งั้นทุกท่านไปกราบพระหลายๆวัดสังเกตครับพระทั่วไปก็ตั้งอยู่บนปูนปั้นเห็นไหมฮะฐานปูนปั้นบัวคว่ำบัวหงายเป็นต้นมีวัดกษัตราวัดเดียวนะครับ หลักฐานที่ปรากฏในวัดนี้เชื่อได้ว่าวัดนี้สร้างในยุคสมัยของพระเจ้าทรงธรรม พระเจ้าทรงธรรมเป็นลูกแม่เอกาทศรสพระเอกาทศรสเป็นน้องพระนเรศวรวัดนี้มีอายุร่วมสี่ร้อยปีนะครับกรุงศรีอยุธยาตอนกลางจึงมีชื่อว่ากษัตราหรือกษัตรารามวัดของพระมหากษัตริย์วัดของพระเจ้าแผ่นดินนะครับ วัดกษัตราแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงครับสังเกตยังไงครับ เวลาทุกท่านเดินเข้าพระอุโบสถถ้าเจอใบเสมาคู่เมื่อไหร่เห็นไหมฮะอย่างวัดกษัตรามีใบเสมาสองใบแสดงว่าวัดนั้นเป็นพระอารามหลวงวัดทั่วไปจะมีใบเสมาใบเดียวนะครับสมัยกรุงศรีอยุธยามีวัดทั้งสิ้นห้าร้อยหกสิบสามวัดนะครับ มีวัดที่เป็นพระอารามหลวงเพียงสิบห้าวัดเท่านั้นนะครับณปัจจุบันหนึ่งในนั้นคือวัดกษัตรานะครับ หลังจากเสียกรุงครั้งที่สองในปี สองพันสามร้อยสิบ สมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับหลานรัชกาลที่หนึ่งพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศนะครับวังหลังนะครับพระองค์ท่านก็บูรณะวัดกษัตราและนิมนต์พระจำพรรษา วัดกษัตรามีพระจำพรรษาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับวัดหน้าพระเมรุทุกท่านได้ไปนะฮะ มีพระจำพรรษาในรัชกาลที่สามวัดใหญ่ชัยมงคลทุกท่านไปแน่นอนมีพระจำพรรษาในปี สองพันห้าร้อย เมื่อหกสิบกว่าปีนี้เองครับแต่วัดกษัตรามีพระจำพรรษามาแล้วสองร้อยกว่าปีครับ นี่จึงเป็นเหตุผลครับวัดนี้มีการบูรณะทุกรัชกาลนะครับจนถึงรัชกาลปัจจุบันและบูรณะใหญ่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับกระเบื้องที่ปูพระอุโบสถทั้งหมดนะครับปูพื้นพระอุโบสถนี้ทั้งหมดที่ทุกท่านนั่งอยู่นี่นะครับเป็นกระเบื้องหินอ่อนจากอิตาลีชุดเดียวกับบูรณะวัดเบญจมาวัดเบญจมาบพิตรในกรุงเทพมหานครครับซึ่งในหลวงรัชกาลที่ห้าถวายมาเป็นพุทธบูชาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับดังนั้นทุกท่านนะครับนั่งไหว้พระกราบพระอยู่บนกระเบื้องที่รัชกาลที่ห้าถวายมาเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีก่อนคนโบราณเชื่อว่าเป็นบุญครับเป็นความโชค และเป็น ท่านลองแหงนดูนะครับมีมือถือลองส่องดูนะครับสถาปัตยกรรมบนเพดานพระอุโบสถลายราชวัตรกับพุ่มข้าวดินนะครับ เป็นของเก่าสมัยรัชกาล ในสมัยกรุงศรีอยุธยาบูรณะใหญ่สมัยรัชกาลที่ห้าเช่นกันนะครับสังเกตนะครับว่าจะเป็นงานแกะสลักทั้งสิ้นนะครับเชื่อได้ว่าศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาเหลือเพียงสองวัดในอยุธยาสมัยกรุงศรีอยุธยา เหลือมาจนถึงณปัจจุบันนะครับเหลือเพียงสองวัดคือวัดกษัตราและก็วัดหน้าพระเมรุนะครับดังนั้นทุกท่านไปกราบพระวัดหน้าพระเมรุกราบพระประธานทรงเครื่องกษัตริย์เสร็จแล้วก็นั่งชมสถาปัตยกรรมบนเพดานพระอุโบสถเหมือนของวัดกษัตราแห่งนี้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับสิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าพระชนนีพระพันปีหลวงนะครับกรมสมเด็จพระเทพและฟ้าหญิงพระองค์เล็กพระองค์ท่านเสด็จมายกช่อฟ้าพระวิหารคู่คือวิหารด้านเหนือพระประธานพร วิหารด้านใต้คือวิหารดิบุรพาจารย์วัดกษัตรา ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านทรงพระราชทานนามพระประธานองค์กลางนะครับว่า พระพุทธกษัตราธิราชนะครับพระปาริลานาถพระโบสถที่ทุกท่านจุดดอกไม้กราบสักการะพระองค์ท่านพระราชทานนามว่าพระพุทธกษัตราภิมงคลในวาระเดียวกันนะครับดังนั้นเวลาทุกท่านมาไหว้พระขอพรที่วัดกษัตราแห่งนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้เอ่ยนามนะครับเวลาท่านขอพรนะครับขอบารมีพระพุทธกษัตราธิราชบารมีพระพุทธกษัตราภิมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดกษัตราแห่งนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะครับเนื่องจากเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของวัดนี้มาช้านานนะครับและคนโบราณเชื่อว่าสองนามนี้เป็นนามที่เป็นมงคลครับเพราะเป็นนามที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชทานนะครับกราบพระประธานในพระโบสถเสร็จกลับออกไปกราบวิหารพระประธานพรพระยืนสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับสี่ร้อยกว่าปีเก่าแก่กว่าวัดกษัตราอีกนะครับวัดกษัตรากรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับปางถวายเนี่ยและปางประธานพรและพระก็ชื่อดีครับพระประธานพรนะครับเสร็จแล้วเดินข้ามฝั่งครับกราบวิหารดิบุรพาจารย์วัดกษัตรานะครับมาถึงวัดกษัตราอยากให้ทุกท่านได้กราบตรงนี้ครับรูปหล่อองค์เหมือนสมเด็จพระพันรัตน์พระอาจารย์ในสมเด็จพระนเรศวรนะครับองค์จริงสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับสี่ร้อยกว่าปีท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดป่าแก้วปัจจุบันคือวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับที่สำคัญประวัติบันทึกว่าท่านเป็นผู้รจนาหรือจดบทสวดพาหุงมหากาให้พระนเรศวรสวดมนต์ภาวนาบทสวดพาหุงมหากาสร้างเป็นพระจะชื่อว่าพระพุทธชนะมารนะครับพระพุทธชนะมารองค์นี้รัตนโกสินทร์ตอนต้นร่วมสองร้อยปี การได้บูชาได้กราบพระพุทธชนะมาในทางพุทธคุณนะครับทำให้เราชนะอุปสรรคพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ ไหว้พระกราบพระเสร็จแล้วนะครับทุกท่านลองเดินไปที่ท่าน้ำวัดกษัตราตอนนี้สวยนะฮะน้ำเต็มตลิ่งล้นตลิ่งนะฮะ ถึงท่าน้ำแล้วมองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาซ้ายมือนะครับท่านจะเห็นพระเจดีย์สีทององค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะขับรถผ่านมาแล้วก็ได้นะครับนั่นคือเจดีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะครับบริเวณนั้นสมัยกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าวัดสวนหลวงศพสวรรค์เป็นที่ปลงพระศพหรือเผาพระศพสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะครับในปี สองพันเก้าสิบสอง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าปีครับพระองค์เป็นวีรสตรีกรุงศรีอยุธยาพระองค์สละพระชนชีพเพื่อปกป้องพระสวามีสมเด็จพระมหาจักรพรรดิครั้งนั้นพระองค์ปกป้องกรุงศรีอยุธยาไว้ด้วยนะครับ ดังนั้นทุกท่านมาอยุธยาแล้วสักครั้งหนึ่งผมเชิญชวนครับจนคนโบราณผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนโบราณโบราณจะกล่าวไว้นะครับว่าถ้าได้มาอยุธยาสักครั้งหนึ่งต้องได้กราบสมเด็จพระศรีสุริโยไทยจะเป็นบุญอย่างยิ่งครับนะครับอันนี้คือประวัติคร่าวๆของวัดกษัตรา